สวัสดีครับ พบกับวิโรจน์ โมดิฟายเช่นเคยครับผม วันนี้ผมพามาดูอันนี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ สำหรับชาร์จแบตแบบง่ายๆนะครับ โดยเราไม่ต้องหาซื้อ charger หรือว่า ไอ ตัวที่ว่าราคาแพงนะครับ เราตอนนี้ผมมาทดลองตรงนี้นะครับ ตัวนี้ที่เราให้ดูนี่คือจะเป็นอะมอฟัสนะครับอะมอฟัส 145 วัตต์นะครับ ตอนนี้ผมใช้2แผงนะครับ คือตอนนี้ผมต่อไว้2สายนี้จะเป็น1แผงมันเชื่อมต่อ1แผงนะครับ ส่วนอีก2สายนี้ก็จะเป็น2แผงแบบอนุกรมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแผงเดียว อนุกรมเพื่อเราเพิ่มโวลต์ให้เขาได้ประมาณ190โวลต์ประมาณนี้นะครับ นี่ครับที่ให้ดูนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันพุธนะครับ วันพุธ 5 ตุลา 2565 นะครับ นี่ให้ดูแบบจะๆเลยนะครับ เนี่ย นี่ไฟที่เขากำลังชาร์จอยู่ครับ 12.2 ซึ่งตรงนี้มันตั้งได้ครับ มี 12 โวลต์สำหรับแบตมอเตอร์ไซค์หรือแบตเครื่องฉีดยาได้ครับตัวนี้ แล้วก็มี 14.2 โวลต์ แล้วก็ 14.7 โวลต์ แล้วก็ 15 โวลต์ แต่ตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ 15 โวลต์ครับ ตรงนี้ครับ 15 โวลต์ 15.3 โวลต์ จะเป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับ ซึ่งผม ซื้อมาในราคา ตัวนี้ 570 บาท คือผมซื้อแถวร้านแถว บ้านผมครับแถวศรีนรงค์สุรินทร์นะครับผม นี่แบบต่อไปง่ายๆนะครับ ให้ดูแบบจะๆเลยนะครับ นี่ครับ ผมคีบแบบนี้เลยครับ บวกจะเป็นแดง แต่ว่าพวกอุปกรณ์ตัวนี้ อุปกรณ์พวกนี้เขาไม่ต้องการบวกลบนะครับ คือเสียบตัวไหนก็ได้ เขาก็ทำงานนะครับ อันนี้ผมตอนแรกผมสับกันอามาทางนี้นะครับ เพื่อใช้งานกับตัวปลั๊กตัวนี้ พอดีปลั๊กตัวนี้มันเสียบแล้วมันรวมครับก็เลย หันมาทางนี้เพื่อเสียบใส่ตัวนี้แทนที่นะครับ นี่ให้ดูแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้ 12.2 นี่โวลต์ที่เขากำลังดันเข้าไปนะครับ ก็เริ่มต้นที่6 แอมป์นะครับ อันนี้ก็ลดไปเรื่อย ถ้าว่า ตัวนี้ลดเหลือ0แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับ นี่ให้ดูนะครับ charger แสดงสถานะจากแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยเหลือ 11 ตอนนี้มันเข้าเป็น 11.6 นะครับ ถ้าหากว่าเรา เอา ขั้วออกตัวหนึ่ง ปุ๊บ เครื่องก็หยุดทำงานนะครับ หยุดทำงานอัตโนมัติ ส่วนแบตเตอรี่ความจุของเขาอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ ตอนนี้ 9.3 โวลต์ ถ้าเราอยากชาร์จเราก็คีบใส่ครับ ปึ๊บ ให้ตอนนี้นะครับ นี่ครับเขย่าเพื่อว่าคลิปปุ๊บเครื่องก็ทำงานนะครับ เครื่องทำงานมาดูไอ้ charger ตัวนี้ มันก็ 11.6 โวลต์คือก็เพิ่มมาจาก 9 โวลต์เมื่อกี้นะครับ เพิ่มไป 11 นี่ครับหาซื้อแบบง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องพิถีพิถันไปมากมายนะครับ เนี่ยสามารถชาร์จกับแบตเตอรี่ รถยนต์ได้นะครับอันนี้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับตัวนี้ตัวที่เสื่อมแล้ว ตัวนี้มันอยู่ประมาณ175 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้สำหรับรถยนต์ นี่ดูข้างหลังนะครับ นี่ครับข้างหลังเขาอย่างนี้นะครับ ไฟที่เขาต้องการก็จะเป็น150โวลต์ถึง240โวลต์40โวลต์นะครับ50เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็แอมป์ก็ได้6แอมป์นะครับ นี่ครับไฟ12โวลต์ครับ ถ้าว่าใครทำเป็น24โวลต์แล้วก็ ทำการชาร์จแบบว่า24โวลต์นะครับ แล้วก็ หาตัวที่ว่ารองรับไฟ24โวลต์ได้ คือเสียบเอาเลยครับ นี่ครับเราไม่ต้องผ่านอินเวอร์เตอร์หรือว่า charger หรือว่า ไอตัวไอ MPPT อะไร MPPT อะไรเนี่ยนะครับ ตัวนี้ เป็น ตัวนี้ที่เห็นเนี่ย ราคาตั้งทอนตลอดนี้อันนี้ PWM ครับตัวนี้ ราคาถูกซื้อมา100 กว่าบาท แต่ว่า ถ้าเราไม่เล่น charger เราต้องการแค่ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็เอาตัวนี้ช่วยเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ หาซื้อตามร้าน ทั่วไปจะเป็นร้านพวกไฟฟ้านะครับ แถวบ้านเรามันก็ใช้งานได้ครับ นี่ครับมีสถานะบอกครับแบตเตอรี่เต็มอันนี้แบตเตอรี่อยู่ข้างล่างสุดครับ นี่อยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ 25% ครับตอนนี้ นี่นะครับ แผงมอฟัตมือสองนะครับ ใช้งานได้เราไม่ต้องไปหาซื้อแผงราคาแพงนะครับ ถ้า mono นะครับ mono หรือว่า poly ถ้าเราอยากไปใช้กับตัวนี้เสียบได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันเพิ่ม มันต้อง3แผงขึ้นไปนะครับ3แผง3-4แผงขึ้นไปเพื่อให้ถึง150โวลต์ แต่ตอนนี้ของผมมันอยู่ประมาณ เนี่ยแป๊บนึงครับตัวนี้ของผมอยู่ประมาณกี่โวลต์ต้องดูเอาครับ เดี๋ยวดูเอานะครับผมอยู่ประมาณกี่โวลต์ครับ นี่ของพ่อให้ดูกี่โวลต์ครับต้องดูของพ่อนู้นครับจิ้มเลยครับ ผมจิ้มจากข้างบนเลยนะครับ เพราะว่ามันจากแผงโดยตรง นี่ครับโวลต์ที่ได้ครับตอนนี้อยู่ที่178โวลต์ครับ ตอนนี้คือที่ไอตัวชาร์จตัวนี้นะครับเขาต้องการไฟ เพื่อจะเข้าเพื่อไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ก็ขึ้นไปเรื่อยครับ 11.7 แล้วตรงนี้ครับ เพราะว่านี้แบตเตอรี่หมดจริงๆเป็นแบตเตอรี่เสื่อมสภาพแล้วนะครับ เนี่ยจับเสียบไปง่ายนะครับวันนี้ผมยังไม่ทำปลั๊ก เพื่อมาทดลองให้ดูนะครับ นี่นะครับ คีบแบบง่ายๆครับแค่นี้ไฟก็ทำงานนะครับ ถ้าเราจับตอนที่แบบนี้สองสายหากันเราลองไฟดูครับผมลองแล้วครับ ผมลองในรอบแล้วครับ เดี๋ยวเราดูสถานะจากแบตเตอรี่นะครับ จากแบตเตอรี่เรามาทางนี้ครับ เราจิ้มอย่างนี้ก็ได้ โดยเราไม่ต้องไปจิ้มตรงแบต นี่ครับจิ้มเอางี้แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้มันมาจากแบตเตอรี่ นี่ครับให้เห็นจากเลยครับ ในมิเตอร์เขาก็วัดเขาได้11โวลต์ครับอันนั้นก็ 11.7 นะครับ นี่นะครับอันนี้คือพลังงานฟรีครับ โดยไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์ โดยไม่ต้องใช้ charger คีบตัวนี้ หรือว่าทำปลั๊กดีๆก่อนนะครับคันเอาก็ได้ทำคันเอาแบบอย่างนี้นะครับ คันเอาตัดสายเลยแล้วก็ทำคันเอา เพื่อเอามาชาร์จแบตเตอรี่โดยตรงเลยก็ได้ โดยเราไม่ต้องมี ไออินเวอร์เตอร์ หรือว่า charger แบบนี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ12โวลต์ สถานะก็ประมาณนี้ครับ ถ้าว่าแบตเตอรี่ดีๆหน่อยก็จะ เต็มเร็วครับอันนี้แบตเตอรี่เสื่อมแล้ว คือไฟปกติแบตเตอรี่ตัวนี้มันอยู่ที่8โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาแบตเตอรี่ตัวมอเตอร์ไซค์ตัวนี้มาคีบดูครับ ว่าเขาจะขึ้นเต็มแล้วจะตัดแบบไหนนะครับ แบบนึงนะครับ นี่ครับ นี่แบตเตอรี่เก่านะครับของเก่าเขาครับเรามาใช้เพื่อมางาน DIY นี่ถอดแล้วครับ แบตเตอรี่ก็ดับ นี่ครับสถานะเขามันอยู่ที่ 14.3 โวลต์เนี่ยถ้าเต็มจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเต็มปุ๊บ เครื่องมันจะไม่ทำงานคือโชว์อย่างนี้ครับ นี่ครับ พอเราเสียบปุ๊บ นี่แบบนี้เลย ง่ายครับ แต่แบตตัวนี้เสียหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะว่ามันนานแล้ว แสดงว่าแบตตัวนี้เสื่อมครับเสื่อมจริงๆเดี๋ยวเอาตัวลูกหนึ่งครับ เพราะว่ามีบางตัวที่มันเสียมันผมยังไม่กระตุ้นนะครับ พอลืมไปครับเพราะว่าอันนี้แบตเตอรี่อันนี้มัน5 แอมป์ครับ ต้องลดตัวนี้ครับ ลดให้เขากระตุ้นให้เขาทำงานนะครับ แบตเตอรี่นี้เสื่อมไปแล้วครับเสียแล้วครับ ตัวนี้เสียเราเล่นตัวที่มันใช้งานได้จริงๆครับ ตัวนี้ที่ผมใช้ทดลองให้ดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มันยังใช้งานได้นะครับ นี่ไฟยังแรงอยู่ครับตัวนี้ ตอนนี้อยู่ 13 โวลต์ครับแบตก็ทำงาน เต็มก็เต็มแล้วเราลดเพิ่มนี้ครับ ดันขึ้นครับ ถ้าแบตเต็มแล้วเขาจะไม่ทำงานนะครับ ชาร์จยังไงก็ไม่เข้าครับเพราะว่าแบตเต็ม ถ้าแบตเหลือน้อยจริงๆอ่ะก็จะทำงานครับ มอเตอร์ไอตัวนี้เครื่องตัวนี้ครับ ซึ่งเครื่องนี้ผมใช้อยู่บ้านนะครับตอนแรก ตอนนี้ผมมาทดลองให้ดูนะครับ เนี่ยครับอันนี้ 14 โวลต์ครับ แบตตัวนี้เต็มแล้วคือเขาไม่ชาร์จไม่สามารถชาร์จได้แล้ว แบบตัวคีบธนคีบตัวเดิมครับตัวนี้ปุ๊บ ก็จะทำงานไหมนี่ครับไฟกับสปายให้ดูแล้วครับ นี่ครับทำงานแล้วประมาณนี้ครับ นี่จาก 11 โวลต์ครับ ก็ดันไฟเข้าครับ ดันไฟเข้าแล้ว ดึงนี้ให้มัน ได้สเต็ปเขาครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาราคานี้ครับนี่ครับ ที่เห็นไหมครับเนี่ย570ครับ570 บาทผมซื้อมาในราคานี้เลยครับ ถ้าสั่งใน Shopee และ Lazada ก็ทุกวันนี้มีราคาถูกเยอะครับราคา100 200ก็มีครับแล้วแต่โปรโมชั่นเขานะครับ แต่นี้ผมซื้อคือผมอยากใช้งานเร็วผมเลยหาซื้อแถวนี้เลย เนี่ยครับชาร์จได้ครับ โดยไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์ charger ไม่ต้องมี charger ไม่ต้องหา charger ให้มันเหนื่อย เดี๋ยวผมลองเสียบอีตัวแผงเดียวครับ ถ้าว่าหนึ่งแผง อันนี้คือสายตัวนี้คือหนึ่งแผงนะครับ อันนี้มาจากหนึ่งแผง เดี๋ยวให้ถอดมาดูครับ ปิดก่อนครับ เดี๋ยวไฟช็อต นี่คือหนึ่งแผงนะครับ หนึ่งแผงตอนนี้โวลต์ที่ได้ ไม่ได้นะครับ แสดงว่าหนึ่งแผงเขาไม่ทำงานครับ หรือว่าปลั๊กรวมก็ไม่รู้ หนึ่งแผงไม่ทำงานนะครับ มันต้องใช้สองแผงขึ้นไปนะครับ นี่ครับ ผมคลิปไปดูครับ แบบง่ายๆ เราไม่ต้องไป พิถีพิถันเยอะมากมากมายอะไรนะครับ นี่คลิปนี้เลย นี่ครับ คลิปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็สับปุ๊บ นี่ครับ เสร็จครับปุ๊บก็ทำงานจะขึ้นสีส้ม นี่ครับชาร์จแล้วครับ นี่ครับเป็นพลังงานฟรีจริงๆครับ ไม่ได้โกหกครับ นี่ไฟที่ได้ครับก็เป็น 11.4 นะครับ ตัวนี้ขึ้นแล้ว โอเคครับผมวิโรจน์ โมดิฟาย ก็ จะนำเสนอก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจหรือว่ากดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตัวนี้ผมก็ มาทดสอบให้ดูแล้วนะครับ คือตัวชาร์จแบบรุ่นนี้ใช้งานได้ ขอบคุณครับ